จริงในใจรู้สึกเอ้ยวันนี้ร้องเพลงว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ร้องเพลงเหมือนกันครับ
เหมือนเป็นตัววัดความสำเร็จของเราไหมว่าการร้องเพลงของเรามันโอเค
ผมว่าอาจจะยังไม่สำเร็จขนาดนั้นแต่ว่าสำเร็จกับความฝันที่เราอยากจะลองได้ทำนะครับแล้วก็ได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆผมก็ยังมีความฝันอีกหลาย step เหมือนกันแบบว่าเอออยากจะร้องร่วมกับศิลปินคนที่เราชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปครับผม ผมอยากลองทำเพลงจังหวะแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองแบบมีท่าเต้นแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ movement หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนพี่เป๊กอะครับผมชอบแนวๆนั้นมากครับ
อืม ไอดอล จริงๆเหมือนที่จีนก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมเราพอจะทราบข่าวไหม
<laughs> อ๋อใช่ใช่ครับก็มีได้ยินบ้างว่าขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของเวปอ7อาทิตย์ติดมั้งครับใช่ครับแต่แพ้อาทิตย์ที่8ครับ
เออ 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 <laughs> ทำไมอะทำไมแพ้อะไรยังไง
<laughs> ครับ ผมรู้สึกว่าเหมือน มีอันดับหนึ่งที่ขึ้นมาแซงที่เขาแบบว่าดังมากๆเลยครับดังในจีนมากเลยครับซึ่งได้แค่นี้ผมดีใจมากแล้วครับ
อืม เหมือนกระแสที่จีนตอนนี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ครับก็ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะละครด้วยมั้งครับเพราะว่า Meant to Be ตอนนี้ก็ on air อยู่ที่จีนด้วยครับใช่ก็เลยแบบแฟนๆที่จีนก็ได้ดูผลงานต่อเนื่องเลยอะไรอย่างนี้มั้งครับ
เออ อืมอย่างผลงาน
ครับ
fan meeting อะไรก็คือที่จีนยาวถึงสิ้นปีเลยเหรอคะที่บอก
อ่า ใช่อ๋อใช่ครับก็ถ้า fan meeting นะครับตอนนี้ก็มีเซินเจิ้นครับมีจีนแล้วก็มีไทเปมีอินโดมาเลครับใช่ครับ
เออ ถึงสิ้นปีเหมือนเราบุกตลาดจีน
แล้ว เหมือนปีหน้ายังจะมีอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องรอติดตามดูว่าจะเป็นประเทศอะไรบ้างครับเมืองอะไรบ้าง
เออ อย่างเราแบบจะไปบุกตลาดจีนมากกว่าแบบตลาดที่ไทยอย่างนี้
ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เล็งเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับฝั่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็ดีใจครับเพราะว่าคือได้เห็นหลากหลายวัฒนธรรมวิธีการแบบแสดงความรัก
เออ
ให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนุกดีครับ
อย่างครั้งที่จะไปนี้เรามีเตรียมอะไรพิเศษให้แฟนๆ
รอบไทเปนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษที่สุดเลยครับเพราะว่าไปกันเยอะมากนะครับไปกัน9-11 คนเลยคือ ยกขโยงกันไปนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่นัดมาซ้อมก่อน1วันใช่ครับเพราะว่าได้จัดโชว์พิเศษเยอะมากปกติเวลาไปมิเนี่ยจะไม่มีการนัดซ้อมอะไรนะครับแต่ว่าพอเป็นเมืองนี้เนี่ยด้วยความที่ไปกันเยอะด้วยแล้วก็อยากจะให้มันอลังการไปเลยครับก็เลยอาจจะแบบนัดซ้อม1วันซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปซ้อมกันแล้วก็จะเข้าไปดูว่าเอ้ยมีอะไรที่เราเพิ่มอาจจะมีเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเพิ่มเข้ามาครับ
เออไปทาง
เราจะมีเพลงของที่นู่นไปร้องให้
อืม
เพลงจีนอะไรอย่างนี้เหรอครับ
<laughs> หัวเราะนี่คือไม่มี
<laughs> โอ้ ไม่มีไม่มีคือต้องให้เวลาพวกผมแหละผมว่าถ้าเป็นเพลงจีนเพราะว่าคิดเองก็ไม่ได้เรียนจีนแล้วครับแล้วก็ต้องถามทีมด้วยแบบนักแสดงคนอื่นๆว่าเขาแบบมีเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออ อืม อืม จะมีไปเคาะสนิมไหมคะเพราะว่าไปจีนบ่อยเหมือนกัน
อะไรนะครับ
ไปเคาะสนิมไหมคะภาษาจีน
ก็ อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าพูดเพื่อที่จะพูดได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆก็คุยกับพี่สิงโตตลอดว่าพี่จริงๆถ้าเราพูดได้แบบเราสามารถพูดกันได้เลยอะโต้ตอบได้อะเวลาไปมิตจะสนุกขึ้นอีกเยอะมากๆเลยครับ
อืม เออ อืม อันนี้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมกับเขา
ใช่ครับ ภาษาอังกฤษบ้างครับเพราะว่าเขาก็เหมือนเราด้วยผมว่าประเทศเขาก็อาจจะแบบบางคนเขาก็เขาชาตินิยมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อยากจะพูดแต่ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยครับภาษาอังกฤษก็มีบ้างประปรายอะไรเงี้ยถ้าพูดจีนได้เนี่ยผมว่า
อืม
perfect สุดเลยครับ ใช่ครับ ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ